สถานีต่อไป ดอนเมือง The next station is Don Mueang Station.
อุ้ยอาหารมาแล้วค่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้น่ากินมากอ่ะ
อืม
อืม
Smell
เอ็นไก่ทอดเชิญเพื่อนเปิดก่อนเลยค่ะ
อีกแล้ว
ใช่ ให้เพื่อนเปิดก่อน
เปิดก่อนได้ปูด แค่กลิ่นก็ดีแล้วอะ เออ น่านั่งนะ เราจะถึงวิทย์วิวตอนไหนอะอันนี้ถึงแล้ว
อยู่ไหนก่อน
แต่เขาไม่ก็ในแมปบอกว่าให้เดินตรงมา
เดินตรงมา
เดินตรงไปเรื่อยๆเลยอุ้ย สวยมาก แวะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ออกไปทางนี้สิจะถ่ายรูป
โอ้ย เพื่อนที่ฉันหายไปไหนแล้ว
เออเดินมาเจอซอยนี้เลยบังเอิญ
<laughs> หาเพื่อนไม่เจอ
เอ้ยสวยมาก แกตรงเราต้องถ่ายรูปเราป้าตรงเนี้ย
อุ้ย โห
และนี่คือริมโขงตอนเย็นครับ แข็งมากไหม
น้ำตาลข้างบนอ่ะฉันรู้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาให้มาสองอัน
สู้ๆนะคะ สู้ๆนะคะ
เขาไม่ได้ให้มาแบ่งกับเพื่อนเขาบอกว่าเอาสองอันเนี้ย <laughs> ช่วยเหลือตัวเอง
เออ ใครไปแย่ ถูกต้อง
เนื้อ ขอขนมเค้ก มันเนื้อมันแน่นมาก จริงๆ
ในที่สุด กาแฟก็ตกถึงท้องแล้ววันนี้
น่ากินมาก อืม
แย่อ่ะ หยุดแซวเพื่อนดี หยุดแซวกี่โมง
มันถามว่าทำไมเป็นวอล์กที่มีแต่เสียงเพลงอ่ะไม่ต้องสืบ
เธอมองเห็นไหมว่าเหมือนเขาใส่แบบว่าเป็นสีดำทุกคนน่ะ ยกเว้นจะมีสีแดงอยู่คนหนึ่งอะ เออ มันมีสีแดงอยู่คนหนึ่งที่เหลือเหมือนสีดำหมดเลย
ไปไม่ได้แพ้ยา น้ำลำไย
ยำใหญ่
ชิม
อืมอืม
สดชื่น
อ๋อ เอาจริงกินวันเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะและนี่คือการนั่งกิน ผลไม้
และ ดูดาวซึ่งไม่เห็นดาว
เพราะว่า <laughs> สว่างเวอร์
สว่างมาก
ต้องแบบ
ไม่รู้ด้วยว่าดูอะไรเพราะมันไม่เห็นอะไรเลย
คือไฟข้างๆก็สว่าง และเราก็เปิดอันนี้อีก
ดู ดูไอ้นี่ไงดูคนเดินผ่าน <laughs> คนขับจักรยานผ่าน
ฟังให้เราฟังเสียงจิ้งหรีดหลีดลี้เลไล
เรารอนั่ง jump scare เขาไหม
อย่าง อีกนิดนึงคือจะชวนห้องข้างล่างมานั่งกงด้วยกันแล้วนะ
ใครขับจักรยานผ่านมาเราก็รอแหง jump scare
เอางั้นเลยเหรอ
สบายดีฝั่งลาว
ไม่มีหิ่งห้อย แต่มีคนหาปลา
อ่ะ
ส่งแสงวิบวับวิบวับแทน เขาหาหรือเขาหากบวะเขาหากบหรือเขาหาปลา
หา
คือเขาหากันแบบ
น่าจะหากบมากกว่าไหมไม่รู้อะ
หาแบบริม
ปกติหาปลามันแบบ มันต้องหากลางคืนเหรอ
เอาใหม่น้ำโขงมีกบอ่ะ
รบกวนผู้รู้
ซึ่งเราก็ไม่รู้
<laughs> ซึ่งเราไม่มีความรู้เลย educate ได้เชิญนะคะเชิญค่ะ
เขาก็จะบอกว่า Google ก็มี
ไม่เอาขี้เกียจหา
แล้วตกลงอันนั้นคือเมืองอะไร
กำลัง search อยู่แป๊บนึง
นะ
อะไรวะ สนามเอะ สนามคาม
สนามขานสนามกันสนามคัน
เออ สนามขามนี่ไงมันมอม้าไม่ใช่นะ
ภาษาอังกฤษเป็นตัวเอ็น
เราไม่รู้ว่า อ่านภาษาลาวสมาทาม
แล้วทำไมตัวมอม้าไอเนี้ยไอตัวที่มันเหมือนมอม้าตัวแรกคืออ่านเป็นนอหนูแล้วพอตัวหลังเธออ่านเป็นมอม้า
สมาเออ สมาคามสมาทาม
สนาม จบละ <laughs> ขอโทษ
สมทาน
ขอโทษสังคม
ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้ แล้วก็มีอะไรอีกมีเมือง
จบเบื้องแบกไปละ พร้อมที่จะไปเผชิญความหนาวอีก5
แป๊บนึง
นาทียังคะ
เดี๋ยวนะตอนนี้คิดถึงที่นอนมากเลยค่ะ ไม่ดูแล้วกลับเลยไหม
ไม่ได้
ขออนุญาตกลับไปนอนต่อ
ไฮไลท์เลยนะ
เดี๋ยวนะถ้ากำลังงงว่าตอนนี้เราอยู่กันแค่สองคนหรือว่าถ้าไปถึงนู้นจะมีคนปะ
อาจจะมีคนอีก
เหรอ คงไม่ได้มี
แต่วันนี้วันศุกร์ไง
เออ คงไม่ได้มีแค่เราใช่ปะ
ไม่แน่
ไม่แน่จะดูดวงดาวสิ
ใช่ ดูดวงดาวโอ้โหเจอจ้าซะเหลือเกิน อันนี้อาจจะเป็นดาวพระศุกร์ ศุกร์ อืม
คุณน้องทำงานพยาบาลบ่ครับ
ไม่ค่ะ
แต่ทรงคือได้เนาะ คือพยาบาลเนี่ย
ฮะ
เขาคิดค่ารถอีกแล้วหรือว่าไม่คิดแล้วใช่ปะ
ไม่ ก็ที่40เมื่อกี้ที่เราจ่ายไปคือค่าขึ้นลง
อ๋อ
รวมหมดแล้ว ว้าว และนี่คือบรรยากาศตอนขาขึ้น ไปกันต่อ ไปกันเลย
โคตรวิวแบบ
มันคือมันฝั่งนี้มันไม่มีทะเลหมอกอะเห็นปะ
มันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นวิวแบบแม่น้ำโขง
จุด จุดรอรถ ลง เราสามารถไปทาง อันนู้นได้เลยไหมล่ะ เราสามารถไปอันนั้นได้เลยไหม
ลงค่ะ
ลงค่ะ
นี่
อ้าว
อุ้ย ไออุ้ยขอโทษค่ะ
ฝั่งนี้มีแต่ป้ายห้องน้ำค่ะที่รัก
พระที่แบบใหญ่ๆตรงนั้นน่ะ
รถมารถมา
ฝั่งไทยหรือฝั่งเรา
ขึ้นมาด้วยได้ลงด้วยเนาะตรงรอบพอดีเนาะ
ตรงรอบเลย หนูว่าแล้ว
ที่เดิมอีกแล้ว ที่เก่า เวลาใหม่
ที่เก่าเวลาใหม่และคนขับท่านเดิม
ได้ คนขับท่านเดิม
รถคันเดิม
ที่เก่าเวลาใหม่
จำได้เลย
น้องพยาบาล แต่ดีแล้วไปสกายวอล์กหลังจากนี้ก็
เพราะว่ามันจะร้อนแล้วเราก็จะอยู่ไม่นาน
ใช่
<laughs>
เพื่อนอยากอยู่นานเหรอ
ไม่
เธอก็ปฏิเสธเร็วเกิน แรงมาก
มีอะไรให้ต้องปฏิเสธช้า
ปฏิเสธแบบไม่คิดเลยอ่ะ
ไม่เหลือเยื่อใย
เออ
<laughs> ไม่มีเยื่อใยอะไรให้ดังนั้น
โอ้ยตรงนี้ก็มีขึ้นเรือใช่ไหม
อืม มีร้านอาหารด้วย
เออเลิศนะ อุ้ยกำลังสวยเลย
อืม มันไม่มีบันไดลง
ถ่ายมาถ่ายมา footage ถ่ายไป กระโดดลงไปเลยดีกว่าอะไรล่ะ
เนี่ยแล้วก็จะใช้เสียงไม่ได้ด้วยนะ สวยมาก ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกเพื่อนตอนนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องรู้สึกยังไง
คอนเทนต์วิ่งเข้าใส่ โดยไม่ได้ตั้งตัว
และไม่ได้ตั้งใจเพราะว่า ไม่มีสติอยู่แล้ว
หนาวจนสติหายเป็นอย่างนี้นี่เอง
สติหายไปเลยตอนนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยจะต้องไปไหว้พระ
ใช่
เพื่อเสริมดวง อย่างแรง
ขอพรนิดหน่อย
ไม่นิด
ขอพรเยอะอยู่
จังหวะนี้ฉันว่าเธอไม่น่าจะนิด
ได้แต่รอและรอ
และก็รอ
ให้เขาติดต่อกลับมา
ซึ่งเราหวังว่าเราจะได้การติดต่อ ด้วยข่าวดี อ่ะเราก็เลยจะมาพาเพื่อนมาไหว้พระนะคะ ก็จะเป็นพระใหญ่
เสียงก็คือตอนนี้ อ๋อร้องไห้อยู่
อ่ะให้เพื่อนไปก่อน
อันนี้คือร้องไห้อยู่
เชิญนำไปก่อนเลยค่ะ
แล้วดูหอบรองเท้า
วางไว้ก่อนก็ได้วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ดูหอบรองเท้าดิ ขึ้นไปเลยนะ ต้องถอดใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ถอดแล้วเอาเถอะ อะไรคะ นะไปก่อนนะ
ไปเลย
โหซุ้มกุหลาบด้วยรถเกิน เอาไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ขึ้นใส่เนาะ
<laughs> และนี่คือคำที่เพื่อนพูด
และนี่คือสกายวอล์กที่แปลว่า
และนี่คือ ไกลพื้น
สกายแล้ววอล์ก
นี่คือไกลพื้น
ค่ะไกลพื้นค่ะจบที่ตรงนี้แล้วก็ออกเลย
เราอยู่กันบนสกาย เดี๋ยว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 ยังไม่ถึงตรงนู้นเลยค่ะกลับไปหันหลังกลับไปมองข้างล่างนิดนึงอุ้ยเก่งมากคุณโน้ต
เกรงกี่เด็ด
เก่งมากค่ะคุณโน้ต สวยมาก
วิวสวยมาก
หันไปดูวิวดิ แต่สวยจริง
วิวสวยมากนะคะแต่อย่ามองข้างล่างนะคะรบกวนแพนกล้องลงข้างล่างให้ดูด้วยนะคะฮานะ
ฟิ ว
ให้กล้องมันดูแทนเรานะคะ
<laughs> ไม่สูงค่ะทุกคนไม่สูงเลยเนี่ยก็ feel joy ๆปะ
มีพื้น
และมีฟ้า มีภูเขา
ใช่ค่ะดิฉันเดินตามคาน
และคนที่สั่นๆหนึ่งคน
สั่นสั่นสั่น
ไม่ยอมก้มลงข้างล่างเลย
สั่นแบบบัตเตอร์แบร์อะสั่น
ไม่ยอมมองข้างล่างเลยหยิ่งมาก เร็วๆนะคะกำลังมีฝูงชนตามเรามา
มันมีอยู่ สามอำเภอ
ค่ะ
ฝั่งนู้นน่ะ เป็นไทยสามอำเภอ แต่ฝรั่งมันหลง
อ๋อ เกือบจะได้เป็นไทยแล้วไหมล่ะ
เออขีดเส้นให้
ลาวหรือไทย
ผมเป็นครึ่งลาวครึ่งไทยครับ
ว่าแล้ว ลูกครึ่งเหรอ
ครับ
บอกฝรั่งด้วยนะ ฝากบอกฝรั่งด้วยว่าไปกิน
ลูกครึ่งสองน้ำ
นะ
วิตามินด้วย
ลูกครึ่งสองน้ำใช่ไหม
ใช่
น้ำเหลือง
ไม่ผมครึ่งไทยครึ่งลาว
ฝากด้วยนะไปบอกฝรั่งด้วยว่าให้กิน
อ๋อครึ่งไทยครึ่งลาว
กินวิตามินด้วย
วิตามินเยอะๆ
แล้วตรงนั้นอะ
จะได้เบิ่งดีๆเด้อ
เนาะ
แล้วตรงนั้นอะน้ำคนละสีด้วยนะ
มันบ่แม่นลาวเด้อ
อันนี้
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมทองคำเหมือนเนี่ย
ไอ้คนฝั่งนู้นน่ะเขาก็อยากเป็นไทยเหมือนกันแหละแต่ฝรั่ง
อ๋อ
มันแบ่งให้ผิด
อืม
สามอำเภอ
อ๋อแล้วเขาพูดไทยหรือลาวคะ
ก็พูดภาษาพื้นบ้านแหละภาษาเลยภาษาเดียวกัน
อืม ภาษาอ๋อภาษา อ๋อ
ภาษาเดียวกัน
ค่ะ
ภาษาบ้านคือพื้นบ้านของเราภาษาของอำเภอเชียงคานนี่แหละ
ค่ะอากาศดีจ้าอากาศดี
ค่ะ
นี่ ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว เครื่องปรุงมีอะไรบ้าง มีกะปิ
ชิมก่อน
ชิมก่อน
ปีมะนาวน้ำตาลน้ำปลามีครบ
อืม พริกป่น มีไหม
พริกป่นนี้
พริกกะปิใช่ไหม
ใช่ลอง
ใส่พริกกะปินะลูกอร่อย
ชิมก่อน
อืม
อืม
หอมมาก
อร่อยอร่อย
อ่ะเราลองนิดเดียวก่อนเรายังไม่รู้ว่าต้องปริมาณประมาณไหน อืม อืม ต้องใส่พริกจริงๆ
ได้
ถ้าแซ่บ ไม่พอก็พริกป่น
กินแบบ โอ้ my
อันนี้เขย่าจานไม่ได้นะ <laughs> หนัก
ใส่กับใส่น้ำพริกกะปิคือที่สุดจริง
ใช่ไหม ขอเติมอีกหน่อยอ่ะ
ที่สุดค่ะ สุดเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ
ยัง
อันนี้คืออะไรนะข้าว
ค่ะ ยังเคาะกะปิอยู่นะ
ปุ้นน้ำแจ่วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคน
แต่ไม่ปิดอุตส่าห์
สิ่งนี้มันแบบ มึงต้องมาดู น้ำพริกกะปิมึงเทใส่นี่มึงกินกับอันนี้มึงคือแบบ กูยกจานกระแทกไม่ได้อะ sorry นะแต่แบบดีมากดีจริงขอบคุณค่ะ
เอาเลยลูกถั่ว อร่อย
ขอบคุณค่ะ
บีบมะนาว
ค่ะ
อืม
เปิดพัดลมไล่อากาศเนาะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะมัน
วันนี้หนู
หนาว
โดนลมมา
ตอนนี้หนาวมาก
หลายชั่วโมงแล้วค่ะ
หนาวบ่ลูก
เลือกหมูก่อนแล้วกัน
ค่ะ
อีกหน่อย
ดู
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ร้านเปิดกี่โมงอะคะ
5 โมงก็เปิดแล้วลูกเอ้ยตี 5
ตีห้า
ตี 5
ไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆมีคนมาก็ขาย
ยังไม่ต้องปรุงเนาะ
ค่ะ
ชิมก่อนยังไม่ปรุงก่อน อธิบายให้ฟังซิ
อธิบายให้ฟังซิอย่างนั้นเลย ชิม
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
เอาวุ้นเส้นด้วยเลยแล้วกันวุ้นเส้นน่าจะดูดน้ำอยู่พอสมควร สุกี้แห้ง อืม มันเหมือนไอ้น้ำจิ้มสุกี้ที่มันมีเต้าเจี้ยวอะ
เออเออเออใช่ใช่
อืม แบบนั้นเลยแต่ว่าสีมันจะออกไปทางแบบเต้าหู้ยี้
จริงอืม
อันนี้คือตำดองแดงค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
ตอนนี้เราอยู่กับตำ
ดองแดง
ดองแดง
ดองแดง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 
และคอหมู ย่าง
ฉ่ำฉ่ำ
ฉ่ำมาก
คอหมูฉ่ำมากอะจริง
คอหมู80นี่ถือว่าราคาดีมาก
อืม
ขอชิมแจ่ว
เราแบบ ไม่ค่อยติดมันด้วยนะ
อืม เปรี้ยวเผ็ดเผ็ด
อืม
ตำดองแดง
อืม หอมกล้วย
แล้ว
Energy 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 สวยจ้า
อยากซื้อมะพร้าวแก้วแล้วกลับไปนอนมา
ปลอมมาก สอบถามเลยค่ะแม่น้ำโขงลึกกี่เมตร
ไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่เคยลงไปวัด
ลองสิ
ไม่เอา แล้วตรงเนี้ยน้ำเต็มมากเลยนะแล้วดูที่พักเราอ่ะคือแบบ
จริง
นึกว่ากระถางบอนไซ
อ๋อมันอ๋อเอามันเต็มแค่ตรงนี้หันไปดูทางนู้น
หรือมันเป็นไอ้นี่วะที่โค้งแม่น้ำอ่ะ
เออฝั่งแบบเป็นโค้งเป็นเว้า
คือตรง
ส่วนลึกส่วนตื้น
อันเนี้ยน่าจะโค้งอันนั้นอะเว้า
ใช่
เพราะว่าหรือจริงๆฝั่งโน้นคือโค้งอะทรายมันควรจะพัดไปทางไหนอะ
พัดมานี่
ถ้าพัดมานี่ฝั่งนี้ควรจะเต็มกว่าใช่ไหมแล้วฝั่งนั้นควรจะเป็นเนินดิน ถูกปะก็คือแบบน้ำมันพัดแซะตลิ่งฝั่งนั้น
เออ
แต่ว่าคืนพื้นที่ให้ฝั่งนี้ไปเรื่อยๆเรื่อย
เออ ใช่
ๆสาระมีอยู่จริง